แจ่วปลาทูเค็มพี่น้อง ปลาทูเค็มทอด ทรงเครื่องกินเหลือกับมะแกะ คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียม ตามพอบุบบุบยุบยุบเนี่ยเอาอีกไหม
อืมไม่เอาละ
เรื่องมะเขือ มะเขือนี่กินหลายวันแล้วนะ ได้มาสามถุงแบ่งปองไปถุงนึงแล้วยังเหลืออีกถุงหนึ่ง อร่อย เดี๋ยวจะตำหลวงพระบาง ได้มะเขือแบบนี้น่ากินมาก ตำมะเขือ แจ่วปลาทูหอม แจ่วปลาทูเค็มกินกับมะเขือน้อย มะเขือก็น้อยอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ย น้อยน้อยกว่านิ้วโป้งอีก อันนี้เล็กกว่านิ้วก้อยตั้งเยอะเลย